เป็นบรรยากาศใหม่ๆแล้วก็ได้เจอแฟนคลับที่แบบโอกาสน้อยมากๆที่แบบได้เจอแบบนี้ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ
หวานมาก
กินหวานนะคะ
<laughs> ก็ มีหลายอารมณ์ค่ะมีหลาย feel ละกัน
ตั้งใจเสิร์ฟนะ
<laughs> เราไม่ได้ตั้งใจเสิร์ฟแต่ว่ามันก็เป็นแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรหลายๆแบบที่ไม่เคยเห็นนะคะ
อืม
นานไหมเตรียมงานนานไหมสำหรับ
เป็นไงบ้าง
fan meeting
กับการโชว์ต่าง
จริงๆก็ สักพักเลยค่ะแล้วก็เหมือนเรารับท่ามาจากทางช่องทางแบบพี่แดนเซอร์แล้วเราก็มาเรียนกันเองด้วยเพราะว่ายังแบบไม่มั่นใจอะไรเงี้ย
ๆเอออย่างพี่มีช่วย train ไหมคะท่าเต้น
ก็ train เยอะค่ะอย่างที่บอกก็คือแบบเหยียบเท้าไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน
หรอ
เออ
ใช่ความอดทนเขาดีมากค่ะ
เออแล้วขอโทษเขาไหม
ขอโทษ <laughs> แต่ว่าจริงๆแบบเหมือนเขาน่าจะชินแล้วอ่ะเพราะเวลาเต้นกับหนูทีไรก็จะโดนแบบไม่ศอกก็แบบเข่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ขอโทษเขาด้วย เออ งานตอนนี้แฟนๆเขาบอกว่าเป็น fan meet ที่หวานและฟินมาก
เดี๋ยวจุดนี้เหรอ น้ำไปไหน
ก็ตาม <laughs> ที่ทุกคนเห็นเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ความทรงจำแล้วก็บรรยากาศดีๆกลับไป
เออ แต่ความรู้สึกเราหวานแค่ไหน
สำหรับมิ้นมันก็เป็นแบบ จริงๆมันก็แบบเป็นมิตรภาพแล้วเราก็แบบเป็น feel อย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึง feel อย่างนั้นคือหมายถึงเราแบบทำงานร่วมกันแล้วเราแบบ
ค่ะ
เชื่อใจกันไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเล่นกันก็เลยแบบสบายใจแล้วก็ทางโชว์ก็คือแบบก็เป็นโชว์อย่างที่ทุกคนให้เห็น
อืม
ชอบโชว์ไหนมากที่สุด
ชอบโชว์ไหนเหรอคะจริงๆชอบทุกโชว์แต่ว่าถ้าให้เลือกก็คงเป็นเพลงฟ้าที่โชว์กันเพราะว่ามันเป็นเพลงแบบ
ค่ะ
ประกอบของละครของพวกเราด้วยแล้วก็เป็นแฟนคลับที่แบบ
อ่า
รู้จักจากเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นเพลงที่เขา ร้องเขาแต่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็ร้องกับเขาด้วย
ใช่ก็เป็น feel แบบเหมือนได้ย้อนกลับไปในตอนที่แบบละคร on เหมือนกัน
เออ
อินมากใช่ไหม
ก็ <laughs> ก็โอเคค่ะ
เออ
เอออ่ะแฟนๆหลายคนก็บอกอยากให้แบบมีโอกาสจัดอีกไหมอยากมีอีกอะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอก
อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เลยค่ะแต่ว่าเราก็แบบว่าถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานด้วย
แต่ว่า
เออ
พูดมีคุณค่าเพราะว่าทั้งร้องทั้งเต้น
อาจารย์ดีค่ะ
ทั้งหวานอะไรอย่างงี้
อาจารย์ดี
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ก็คือเขา train เราหมดเลยเหรอ
ก็ train มีแบบคุณครูด้วยที่คอยสอนนะคะแล้วก็หลังจากแบบเหมือนไล่รับผ้ามาความเป๊ะอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนช่วย
อืม
train อีกที
อ่า
บอกว่ารถน้ำตาลรถบรรทุกน้ำตาลคว่ำมาค่ะ
จริงนะ
กลางงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ไม่จริงไปดูด้วยหรือเปล่าคะ
เออ
เห็นอยู่เห็นอยู่ก็หวานอยู
จริงเหรอคะ
่
มันปฏิเสธไม่ได้นะลูก
ได้อยู่เหรอคะ ค่ะ
อ่ะ
เอาจริงหนูเขินไหมเพราะคนดูก็เขินแทน
หลายคนก็เออเขินแทน
มันการแสดงหรือเรื่องจริงคะ
เออ
ว้าย เสิร์ฟ
ถามจริงว่าเขินไหมหนูเขินมากเพราะว่าวันนั้นพี่บูมพี่สาวอะค่ะ
ค่ะ
ปั่นมาก
เออ
ชงมาก
ปั่นยังไงพี่สาวอ่ะปั่น
ก็แบบชงแบบเข้าชงอะไรอย่างเงี้ยแซว
แต่เขาก็ชอบอะสิ
ก็
เออก็เชียร์สิ
ก็
ซึ่งเราก็คอยตามเนาะ
ขา
ไอ้จริง
ไม่นะ
เออ
ทำไมเสียงสูงแล้วคะ
ขา เสียง
เอาจริง
ไอ้จริงอยากจริงหลายคนบอกว่าอยากให้แบบคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงอะไรอย่างงี้
ปกติ
เออ
อ๋อเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนสนิทค่ะ
อาจจะ
แล้วท่ามกลางเสียง
มันมีโอกาสไหมคะเออหลายคนลุ้นเยอะอ่ะ
เออ
ลุ้นเสียงเชียร์
คือตอนนี้แบบ เนี่ยเดี๋ยวตอบเป็นแบบดาราอีกแล้ว
อ่ะลองตอบแบบ
ได้เลย
เป็นดารา
ดารามาดู
ถ้าดูเป็นดาราตอบได้เลยลูก
เราเป็นดารา
ก็คือจริงๆตอนนี้ก็แบบโฟกัสงานแต่ว่า
อ่า
แล้วตอบแบบมิ้นท์น่ะ
ถ้าตอบสไตล์เราล่ะ
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยัง
เออแต่อนาคตไม่แน่
อนาคตเรื่องของอนาคตอาจจะแบบคือเราไม่สามารถแบบโฟกัสหรือไม่ใช่โฟกัสสิเราไม่สามารถ control ได้ว่าแบบจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแบบความสัมพันธ์ที่ดี
เออ จริง จริงๆพีเขามาแบบหยอดหยอดจีบจีบไหมคะ
ก็ไม่นะคะจริงๆเขาเป็นคนแบบเนี้ยแบบจริงๆอย่างที่หนูบอกเขาเป็นคนสุภาพแล้วเขาเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ดูแลเราดีมากเลย
ดูแลดีดูแลดี
มันตรงกับสิ่งที่เราชอบสุภาพให้เกียรติหล่อ
เออแต่สเปคเราก็หมดเลยนะ
ความสามารถพร้อม
เออ มันเป๊ะอะ
ก็มีค่ะก็มี
เออ
ที่แสดงว่าพีคคือสเปคเราเลย
โอ้ <laughs> จริงๆหนูไม่มีสเปคแต่ว่าเป็นคนนะคะ
เออ
อ่ะลองตอบแบบมิ้นท์สิลูก
ถ้าไม่ใช่ถ้าตัดความเป็นดา
ดาราอีกแล้วเหรอ
ความเป็นดาราออกเนี้ยเออ มันตรงไหมคะ
ก็ อย่าง ก็มีตรงมีตรงมีตรง
เอามีตรง
อ่ะมีข้อไหนบ้างข้อไหนที่ตรงกับเรา
ชอบคนสูงไหมคะ
เออ
ชอบคนสูงไหม
ชอบคนทำสีผมล่าสุดไหมคะ
อ่ะจริงๆข้อไหน
โอ้ย สีไหนคะ
ข้อไหนบ้างที่ตรงกับเราวะแบบสเปคเราเลย
โอ้ยพูดได้เหรอ
พูดได้เลย
พูดได้ลองพูด
พวกพี่ไม่ฟ้องใครหรอก
เออไม่มีคนฟังอ่ะ
ก็ชอบคนที่แบบอ่านนะเป็นสุภาพบุรุษค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
มีข้ออื่นไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
หล่อสูง
เรื่องรูปลักษณ์ไม่ค่อยแบบว่าไม่ได้เป็นสเปคตายตัวแต่ก็อยากได้คนที่แบบรักครอบครัว เป็นสุภาพบุรุษค่ะแล้วก็แบบ นั่นแหละดูแลเราได้
อุ้ยก็ตรงหมดเลยนะ
เออแล้วพี่
เขาไป
เออ เราว่าตรงหมดเลยนะ
แต่ว่ายังไม่ใช่แบบหมายถึงว่าณเวลานี้ค่ะ
แล้วพี่เขาผ่านกี่ข้อคะ
ไม่รู้ไม่ได้นับค่ะ
เออถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์
นำไม่ท้วนเหรอ
ไม่ใช่
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ยให้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็แบบเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ
เออ
เป็นอะไรกันนะคะเป็นเพื่อนค่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
แฮ่ ชงอีกแล้ว
คิดว่ามันจะมีโอกาสพัฒนาไหมถ้าเกิดความคิดของเรา
อืมตอนนี้คือตอบไม่ได้อะค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกคือเราโฟกัสเรายังไม่ได้โฟกัสเรื่องงานใช่
แล้วเวลาเราไปนั่งคุยกับเขาบ่อย
ถามว่าคุยบ่อยไหมถ้ามีงานก็คุยได้คุยบ้างค่ะ
เฮ้ย
มีแต่คุยเรื่องงานค่ะ
อ๋อแล้วชอบไหมเวลาพี่ๆมาถามมาแบบว่ามาเชียร์มาแซวอะไรอย่างเงี้ย
มันไปไม่เป็นเหมือนกันนะคะ
เออ
เอาจริงแฟนคลับเชียร์มันเขินไหมคะ
ก็เขินค่ะก็แบบ
มัน feel แบบ feel อย่างเงี้ย
อันเขาเรียกว่าอะไรมัน จั๊กจี้เหรอแบบมันก็น่ารักด
เอ้ย มันมีแบบเหมือนผีเสื้อบินอยู่ในท้องไหม
ี
ไอ้จริงมันคล้อยตามไหมมันเคลิ้มตามไหม
ขอบคุณค่ะ ไม่เราก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับอะค่ะว่าที่เขาแบบเอ็นดู
มันมีแอบคิดจริงบ้างไหมลูก
เออเคยมีคิดไหมว่าหรือจะใช่
เพื่อน
เออ
อะไรอย่างงี้
ยังค่ะยัง
อืม
น้องมีสติมาก
แต่
น่ากลัวมากเลยตอนเนี้ยยิงแบบ
แต่ว่าใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะ
ใช่ค่ะใช่
เออไม่เหงา
ไม่เหงามีคุณแม่คุณพ่อค่ะ
เออ
มีไปกับเรามีเพื่อนหรือยังคะ
มีเพื่อน
มีเพื่อนไปเดทวันวาเลนไทน์หรือยังคะ
มีเพื่อนไปหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่ได้ plan กับเพื่อนค่ะ
อ่า
ทำงาน
ว่างไหมวาเลนไทน์ว่าง
คิวว่างหรือเปล่า
หนูเหรอคะตอนนี้ยังว่างอยู่ค่ะติดต่องานได้ค่ะ
เออ
ถ้าพี่เขามาขอแบบว่าเฮ้ยกินข้าวไหมวันวาเลนไทน์
ผล
สมมุติ
ยังไม่มี
แล้วเพื่อนจะส่งดอกกุหลาบให้กันไหม
เฮ้ยหรือว่าช็อกโกแลตคะ
หนู ชอบพี่สองคนมาก
เออ
แม่งยังไม่มีค่ะยังไม่มี
อ่ะจริงๆถ้าเกิดเขาจีบจริงเราพร้อมเปิดใจไหมคะ
เอาละ
ก็ต้องรอให้จีบก่อน
เอ๊ะ
อันนี้คือฝากบอก
เปล่าค่ะพูดลอย
ได้เห็นนะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีแบบ
ได้
ๆยังค่ะ
ว่า โอเค
ค่ะ
เขาอาจจะจีบแบบไม่จีบเปล่า
รอ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
พี่รอนะ
ค่ะ
พี่รอ
รองานใช่ไหมคะ
เอ
รอมาพูดพร้อมกัน
ติดต่อได้ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเช็คคิวให้นะ
รอดแล้วลูก